สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เด็กเขากำลังฝึกเล่นกันอยู่นะคะเนี่ยค่ะ
And
ดูบรรยากาศของข้างๆสนามนะคะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะ เด็กๆเขาก็ฝึกซ้อมกันเล่นเล่นไปนะคะ
In men category, please leader John York Lee, Korea. Photo with Tony, with Skype, coach, with judge in this competition.
เราก็เอาเสื่อมานะคะ นี่เขาก็จะมีเป็นล็อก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 นะคะ
And then next one,
นะคะ มีเป็นล็อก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 ให้ นักกีฬาพักกันนะคะ
From Kazakhstan, coordinator of the Asian Cup. So the women for the leader.
ตรงนี้เขาก็มีของขายด้วยค่ะนี่ค่ะ
And for the men is Mr. Jo Young Lee from South Korea.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
So this is
นักกีฬาอยู่ไหนไม่รู้นะคะ ตอนนี้นะยังหาตัวนักกีฬาไม่เจอนะคะ
ลงมือ2022นะครับรุ่นอายุ58ปีนะครับประกอบด้วยผู้ชายนะครับอายุ58นะครับที่ตัวยอนะครับจะเป็นการแข่งขันในช่วงชายสามนะครับชายนะหญิงชายนะครับอายุ58ปี ก็ขอให้นักกีฬาด้วยนะครับก็ดูแลบุตรหลานท่านด้วยนะครับอย่าให้เป็นลมอะไรนะครับก็ขอเริ่ม
นักกีฬานะคะนี่เตรียมพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมค่ะ เตรียมพร้อมเลยนักกีฬา รุ่นเล็กๆนะคะ อากาศร้อนมากนะคะ เราก็เลยต้องจัดไอติมนะคะ เนี่ยค่ะ ไอติม1ถ้วย20 บาทนะคะ นี่ค่ะ
40 สองอันอะไร20 บาท
40ใช่ไหม ก็มีใส่นี่นะคะ นี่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  นี่ ใส่นมด้วยนี่มีป่ะ ไม่มีนมอีก กำลัง แต่งตัวนะคะ จะคัด เลือกกันนะคะ คัดเลือกกันค่ะ คัดเลือกกันค่ะ จะคัดเลือกกันค่ะ คัดเลือกกันนะคะ อันนี้แม่ของน้องสีโตนะคะ นี่คนสวยโอ้โหเตรียมเอาหมวกเงี้ยหน้าใช้มากเลย นี่เห็นไหมสนามแข่งทางนู้นข้างบนนู่นเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดสตาร์ทนะคะ คุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ เราจะไปดูนะ เขาจะจับฉลากกันนะคะ
ผู้หญิงนะครับรุ่นอายุ9 ถึง 10 ขวบครับ
โอ้ตอนนี้กำลังเริ่มจะสตาร์ทกันแล้วใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม นี่ นี่ค่ะ เขากำลังเตรียมตัวนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ เตรียมตัวนะคะ จะคัดเลือกค่ะ อ๋อ อันนี้แข่งเลย
ใช่ค่ะกำลังจะลงแข่งแล้วค่ะบ่ายโมง
อ๋อ บ่ายโมง อันนี้ประมาณกี่ขวบเอ่ย
ไม่เกิน8 ขวบ
อ๋อ อันนี้ไม่เกิน8 ขวบนะคะ คุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะคัดเลือกแข่งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ผู้ปกครองก็มาด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะก็มา ฝึกซ้อมอะไรกันมาล่วงหน้าแล้วนะคะตอนนี้ก็เตรียมพร้อมนะแข่งแล้วนะคะอายุไม่เกิน8 ขวบนะคะ อุ้ยเด็กน้อยตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะตื่นเต้นอุ้ยตื่นเต้น <laughs> ใจไม่ดีใช่ไหมใจไม่ดีใช่ไหม <laughs> เป็นไงคะตื่นเต้นไหมเอ่ยตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นเป็นไงคะเป็นไงคะตื่นเต้นไหมคะ ใจเป็นไงบ้างใจเป็นไงบ้างตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมไหม <laughs> นี่คนสวยนะคะน่ารักกันทุกคนเลยนะคะน้องเขาอาจจะมาแข่งขันกันนะคะ เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ยที่จะแข่งกันนะคะเขาเรียกว่าอะไรคะ ฮะ บอกเลยบอกเลย น้องเขาไม่กล้าพูดนะคะ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมค่ะเตรียมพร้อมค่ะ เดี๋ยวเราจะไป เริ่มตรงสตาร์ทนะคะตอนนี้เขาก็กำลังทำ หมายเลขทำอะไรกันอยู่นะคะ ลงชื่อลงอะไรกันอยู่นะคะ นี่ ตอนนี้เขาก็กำลังเตรียมตัวจะใส่สกีกันนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่เด็กๆกำลังเริ่มใส่สกีกันแล้วนะคะเตรียมตัวนะคะลักษณะการใส่นะคะก็จะใส่แบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยใครที่ไม่เคยเห็นนะคะเนี่ยค่ะนี่เขาก็จะมีที่ล็อกรองเท้านะคะ เสร็จแล้วก็เตรียมพร้อมนะคะ เขาเรียกว่าโรลเลอร์สกีนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็มีที่ตัวล็อกข้างหน้านะคะเนี่ยค่ะล็อกกับรองเท้านะคะ เห็นไหมเห็นไหมนี่ค่ะกดลงไปนะ
มันหลวมไปไหมคะ
นะคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยค่ะเตรียมพร้อมเนี่ยลองเคาะดูนะว่าจะหลุดไหมนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นรายการของผู้หญิงอยู่นะคะที่เราจะแข่งกันนะคะ
นักกีฬาหญิงจากศรีสะเกษนะครับรุ่นอายุ9นะครับขอให้ ตัวด้วยนะครับ นักกีฬา จากศรีสะเกษนะครับผู้หญิงนะครับรุ่นอายุ9-10 ปีนะครับขอให้นักกีฬารายงานตัวด้วยนะครับ แล้วก็ เอรีนา คาซัคสถานนะครับ
ซ้อมนะคะ ซ้อมค่ะ ซ้อมค่ะ ซ้อมไปก่อนค่ะ ซ้อมไปก่อนค่ะ
ใช่ใช่ ลำดับต่อไปนะครับก็เป็นการเรียกรายงานตัวนะครับอายุ 11 12
3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นแค่การซ้อมของผู้ตัดสินนะครับให้ สำหรับผู้ปกครองแล้วก็ผู้ฝึกสอนนะครับ
พี่โก้ ไปลงนี่ยังสนามบอกมันกันไปตรงนั้น
ตอนนี้ ผู้ปกครองกับผู้ฝึกสอนอยากไปเชียร์ริมสนามไหม ใครตรงนี้ทั้งหมดนะห้ามข้าม ให้ไปข้ามหลังฝั่งนู้นโอเคไหมครับ ถ้างั้นขอเชิญผู้ปกครองและผู้ฝึกสอนนะครับตอนนี้เลยโน่น ฝั่งนี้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  ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นฝั่งนี้ห้าม จุดนี้ห้ามขอร้องขอร้องทุกคนนะครับ ขอร้องขอร้อง ถ้าจะ
ตรงนี้จะเป็นจุดสตาร์ทนะคะ
แล้วเดี๋ยวขอ ดูพฤติกรรมผู้ปกครองก่อนว่าถ้าเดินเพ่นพ่านสนามจะยกเลิกไม่ให้ลงมาดู
คุณผู้ชมค่ะตรงนี้นะคะ
นะครับขอความร่วมมือด้วย
กติกาเยอะหน่อยนะคะ
นะครับ นี่แสดงว่าตัวเต็งคนสุดท้ายนี่ตัวเต็งไงมาจากจังหวัดไหนครับ กระบี่โอ้โหขอเสียงตบมือกระบี่หน่อยแล้ว อันไหนเชียงใหม่อยู่ไหนเชียงใหม่ กรุงเทพอยู่ไหนไม่มีลำพูน ได้ลงมาไหนอีก
ลำพูนอยู่นี่
ระยอง โอ้โห จันทบุรี เยี่ยมศรีสะเกษอยู่ไหนศรีสะเกษ โอ้ไม่ไหน อ๋อไหนชุมพร กระบี่อีกทีนี่กระบี่
โอ้กระบี่ดังเลยนะ
นี่เขาเรียกของแท้
<laughs> ของแท้
โอ้โห
มาไกลนะกระบี่ก็มานะ
แต่นักกีฬาบอกไม่พร้อมเนี่ยแต่ชุดพร้อมมากเลยนะผมชอบชุดนี้มากเลย
หลายที่นะคะหลายที่ค่ะ
นะ อนาคตหมวกกันน็อกเนี่ยไปแล้วครับนักกีฬาคนที่หนึ่งปล่อยตัวไปแล้วขอเสียงหน่อยแล้ว
เอ้ <laughs>
โอ้โหคิดถึงเลยเหรอ โอ้ กินข้าวยัง
อันนี้เขาจะจับเวลานะคะ คุณผู้ชมค่ะ
ถูก
ให้แต่ละคนออกไปเลยนะคะ นี่ปล่อยทีละคนนะคะ
มาปล่อยตัวแล้ว สำหรับรุ่นนี้นะครับรุ่น 5-8 ปีแล้วก็ 9-10 ปีนะครับจะ ใครเลยขึ้นไปเส้นใหญ่ก็ช่วยไม่ได้นะครับ เราเป็นสนามเล็กนะครับรอบนี้นะ การตัวนักกีฬานะครับ
เขาก็จะปล่อยกันแบบนี้นะคะคุณผู้ชมครับ
รองเท้าบูทจะอยู่ที่ เส้นสีแดงนะครับแล้วไม้โพอยู่ เกตสีเหลืองนะครับ ได้ปล่อยตัวต่อไป3โอ้โหเลยบ้าง นะ
รอเวลานะคะ
กันแดด โอ้โห ทากันแดดยังลูก
นี่ค่ะ
โอ้ โหเดี๋ยว
นี่ค่ะ นี่นะคะมาคนแรกนะคนแรกยังไม่มาเลยนะคะ โอ้ไปนู่นเลยนะอ๋อมานะแต่ว่าอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เหมือนกับแข่งคนเดียวนะ <laughs> เหงาเลยนะไปแบบเนี้ย ดูดิคุณผู้ชมค่ะดูดิเหมือนกับเหงาไปเลยนะไม่มีเพื่อนที่จะแข่งนะ ไปโน่นแล้วนะคะไปคนเดียวเลยนะคะเขาจะจับเวลานะคะ นี่ปล่อยอีกแล้วนะคะปล่อยค่ะปล่อยค่ะ
นักกีฬาหมายเลข152นะครับ นะครับ ปกติรับจบนะครับนักกีฬาหมายเลข152
อันนี้ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะข้างหลังของเรานะคะตรงนี้นะนี่ คนแรกเพิ่งมาถึงฝั่งทางนี้นะคะนี่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดู เด็กผู้ชายต่อนะคะตอนนี้ก็จะเป็นเด็กผู้หญิงนะคะเขาก็จะปล่อยทีละคนทีละคนนะคะ นี่นะคะนี่ค่ะเดี๋ยว ดูน้องสิงโตนะคะ ตอนนี้นะคะตอนนี้สิงโตนะคะนี่112นะคะหลานชายเองนะคะเนี่ยค่ะ สิงโตแล้วเร็ว นั่นไปแล้วนะคะหลานชายนะคะนี่ค่ะไปแล้วนะคะเต็มที่เต็มที่โอ้ ปล่อยเลยนะ เด้อมาฝั่งนี้นะมาฝั่งนี้ค่ะเย้ เอา ดูกองเชียร์ ทำเวลานะทำเวลาค่ะ
ฮัลโหล test ทดสอบ
นู่นเลยนะนู่นเลยนะ
ประกาศและแนะนำตัวนะครับ
เห็นไหม
โรลเลอร์ junior C11-12 นะครับหมายเลข10นะครับ1
ฝั่งทางโน้นนะ
1 1 8 5
นี่กองเชียร์นะกองเชียร์นะเย้กองเชียร์ สิงโตแล้ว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 สิงโตแล้วแล้วสิงโต สิงโตแล้วแล้วเราตามทันแล้วแล้วเย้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  เย้ ไปโน่นแล้วนะคะ แล้วสิงโตแล้ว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 สิงโตแล้วแล้วด้านตามเพื่อนทันแล้วนะสิงโตไปแล้วนะคะเพื่อนเพื่อนค่ะ มาแล้ว เฮ้ เอา อีกคนหนึ่งเอาเร็ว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 แซงแล้วแซงแล้ว เอามาแล้วมาแล้ว
ฝนนะปั้นทีมชุมพรมาเป็นคนปลุกปั้นโรลเลอร์สกีในประเทศไทยมาขอเสียงตบมือพี่ฝนกับลุงโรลเลอร์หน่อยครับ
ทางนี้ก็ลุงโรลเลอร์นะคะโรลเลอร์สกีนะคะเขาก็แนะนำให้ดูนะคะ
นี่ พี่ฝนนี่ไม่มางานหลายปีมากเลยนะผมมาปีนี้ผมเซอร์ไพรส์มากเลยพี่ฝนบอกพี่
เห็นไหมอ่ะ เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวคุยกันแล้วก็ได้ เป็นไงพัฒนาขึ้นเยอะไหม ขอบคุณพี่ฝนครับขอบคุณพี่ฝนครับ
มาอีกแล้ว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 นะโอ้
โอ้ มันก่อนเราจัดกันเนี่ย40-60 คนที่ผมบอกปวดหัวแรกๆโอ้โหมือไก่หน้าผากวันนี้243 คนครับพี่ ที่กำลังปล่อยสตาร์ทอยู่เนี่ย
200 กว่าคน
243 คนครึ่งห้องแล้วครับ
243 คนนะวันนี้นะคะก็คัดเลือกนะคะ
ใช่ไหม
ถึงวันที่ 10 นะคะ
เอาละครับในขณะที่จุดสตาร์ทก็ยังม่วนกับการติดทรานสปอนเดอร์นะครับในสนามก็
จุดสตาร์ทก็ไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้นะคะ
กำลังวนรอบหนึ่งรอบสองกันอยู่นะครับแม่ ไม่ธรรมดา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะอ๋อ
นี่นะครับทำให้รู้นะครับว่าที่ประเทศไทยนะครับมี
โอ้
เอ๊ะเดี๋ยว
ย
นักกีฬากำลังเข้าเส้นอีกหนึ่งคนเหรอเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมนะครับ มีนักกีฬากำลังจะเข้าเส้นอีกหนึ่งคนนะครับเบอร์1อะไรเอ่ย108จากจังหวัดไหน เอาเชียงใหม่เอา108เชียงใหม่เข้าเส้นมาแล้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว 108เข้าแล้วเชียงใหม่เย้
ว โอ้เข้าเส้นมาแล้ว มาแล้วครับแล้วตามมาด้วยอันดับต่อไปนะครับ เบอร์อะไรเนี่ยพอแทน
ลงมาแล้ว
104กำลังจะเข้าเส้นแล้วครับ
เร็ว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 
นี่ มาจากจังหวัดไหนครับ มาจากน่านครับ พร้อมไหมครับ
มาแล้วสิงโตมาแล
โอ้โห ทีมนี้ไม่ธรร้มดานะเนี่ย
วสิงโตมาแล้ว
นะ เล่นโรลเลอร์สกีมานานยังครับ กี่ปีแล้ว นานแล้วเท่าไหร่3 ปีแล้วโอ้โห โอ้โหเข้าเส้นชัยมาอีก2 คน
สิงโตมาแล้วนะ เก่งมาก
นะครับเราจะเห็นบรรยากาศอย่างนี้นะครับต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ
แล้วแม่เขาก็เตรียมน้ำแล้วนะคะเตรียมน้ำให้ลูกเขารับไปแล้วนะคะ
เพราะว่าเราจะปล่อยตัวทุกๆ30 วินาทีนะครับนู่นนะครับ
โน่นอยู่โน่นเลยนะคะ
คนสุดท้ายปล่อยประมาณ 3:30 นะครับ
นี่ครับสวัสดีครับโอ้โหคนหล่อนะคะ เต็มที่นะคะจัดหนักจัดเต็มนะ โอ้หล่อมาก
ไม่เป็นไรไม่งั้นเดี๋ยวแพมจะไม่สบายลูก
สิงโตเก่งมากเลยนะคะ
จะไม่มีแรงกิน
นี่ค่ะ เก่งมากๆเลยแต่ละคนนะคะเก่งมากเลยค่ะ นี่ โอ้ยดูหมดสภาพหมดแรงนะคะต้องอุ้มเลยนะ <laughs> โอ้ยแต่ละคนนะเหนื่อยนะคะ
ออกคุณเนอร์ออกหลังคุณเนอร์หลัง
นี่คนหล่อของเรานะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะโอ้โหนี่ค่ะ นี่
มาได้อ๋อยอุ้มมา
หมดแรงนะคะต้องอุ้มกลับแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้ยจะเป็นลมนะ น้องอิงนะคะอิงอิงนะคะ
บอดอุ้มไม่เก็บ
ตอนนี้ก็แข่งไปเรื่อยๆนะคะ
ยังไงบ้าง ไปแล้วค่ะ เข้ารอบไปแล้ว
โอเคค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ กดกระดิ่งดำไว้นะคะ สวัสดีค่ะ